วันนี้เนี่ยเราจะมาลองให้นักเรียนเนี่ยฝึกการแปลกันนะคะ หลายๆคนเนี่ยมีปัญหาในเรื่องของการแปลประโยคภาษาเกาหลีค่ะ เพราะว่าแปลไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นเนี่ยแปลจากตรงไหนนะ แล้วก็บางคนนะอาจจะแปลคำศัพท์ได้ แต่ไม่รู้ว่าที่แปลไปเนี่ยมันถูกต้องไหมเพราะเรียงลำดับประโยคไม่เป็น ไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นแปลจากตรงไหนไปหาตรงไหนอะไรแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาลองฝึกในการแปลประโยคด้วยกัน แต่ก่อนที่เราจะไปเริ่มแปลประโยคเนี่ย เรามารู้จักหลักการแปลประโยคคร่าวๆกันก่อนนะ อันแรกที่นักเรียนควรจะต้องรู้นะคะก็คือเรื่องของตัวชี้พื้นฐานนะที่สำคัญนะคะ ซึ่งตัวชี้ในภาษาเกาหลีเนี่ยที่สำคัญก็คือมีอยู่แค่ 4 อย่างนะคะ ก็คือมีชี้ประธาน ชี้กรรม แล้วชี้เวลา แล้วก็ชี้สถานที่นะคะคำชี้ประธานถ้าใครที่เรียนมาแล้วพอจะจำได้ก็จะรู้ว่าชี้ประธานมี 4 ตัวนะคะ ก็จะมีคำว่าอีกา อันเนี้ยอยู่ในเซตเดียวกัน และก็อีกอันนึงก็คือคำว่าอึนกับนึน อันนี้ก็เป็นชุดเดียวกันใช่ไหมคะ วิธีการใช้เนี่ย อันเนี้ยหลายคนคงรู้อยู่แล้วล่ะ อาจารย์ไม่ได้ทวนแล้วกันนะ แต่ให้รู้ว่าถ้าเราไปเจอคำชี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นอีกา อึนนึน ใน 1 ใน 4 เนี่ย อยู่กับข้างหน้าที่เป็นคำนามค่ะ คำนามนี้ก็คือคำศัพท์อะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะคะอยู่กับคำไหนก็ตามเนี่ยแสดงว่าคำนั้นเนี่ยทำหน้าที่เป็นประธานของประโยค ต่อไปนะคะคำชี้กรรมก็เหมือนกันค่ะ ก็คือถ้าคำนามตัวไหนค่ะที่มีคำชี้กรรมก็คือมีคำว่าอึนกับรึน ถ้ามีสองคำนี้เนี่ยนะคะไปติดอยู่ในประโยคคำศัพท์คำไหนก็ตาม ก็แสดงว่าคำนั้นทำหน้าที่เป็นกรรมค่ะ ต่อไปนะคะก็คือคำชี้เวลา คำชี้เวลาก็จะมีคำว่าเอคำเดียวนี่แหละนะคะ ถ้าเห็นคำว่า a ก็ให้เรานึกไว้ก่อนว่า 1 เป็นคำชี้เวลา หรืออีกอันหนึ่งนะคะก็คือเป็นคำชี้สถานที่ค่ะ เพราะคำชี้สถานที่เนี่ยก็จะมีคำว่า a กับคำว่า a สอ ถ้าเราเจอ 4 คำนี้ เมื่อไหร่นะคะ ชี้ประธานชี้กรรมชี้เวลาชี้สถานที่ก่อนอื่นเนี่ยเราก็จะรู้แล้วว่าคำที่อยู่ข้างหน้าคำศัพท์เนี่ยทำหน้าที่อะไรในประโยคนะคะ และหลังจากนั้นเนี่ยเราก็ถึงจะมาเข้าสู่การแปลประโยคกัน ต่อไปนะคะก็จะเป็นลำดับในการแปลประโยคนะคะ ลำดับในการแปลประโยคเนี่ยเราก็จะเรียงลำดับจากเริ่มต้นจากการแปลนะ แปลประธานก่อนนะคะ แปลประธานแปลที่2ก็คือแปลคำกริยา ส่วนที่3ก็คือแปลกรรมค่ะ แล้วเราจะรู้ได้อย่างไรว่าคำไหนเป็นประธาน เป็นกริยา เป็นกรรม เราก็จะต้องดูจากคำชี้เมื่อกี้เนี่ยนะคะที่เราได้บอกกันไป อย่างเช่นในประโยคที่ให้มาเนี่ยค่ะ저는 한국어를 공부하고 있습니다 เราอาจจะไม่ได้คำศัพท์สมมตินะยากกว่านี้ก็ตามเนี่ยนะคะ เวลาขั้นแรกที่เราจะต้องดูก็คือเราจะแปลประธาน เราก็ต้องดูว่าคำศัพท์ไหนที่มีคำชี้ประธานอยู่ ซึ่งคำศัพท์ที่มีคำชี้ประธาน 4 ตัวอีกาอึนนึนก็อยู่ที่ตรงนี้ใช่ไหมคะ แสดงว่าอันเนี้ยเราก็จะแปลเป็นส่วนที่ 1 ก็คือแปลประธานก่อน ต่อไปนะคะ แปลส่วนที่ 2 ก็คือแปลกริยา นักเรียนจำไว้เสมอเลยค่ะว่าคำกริยาอยู่ท้ายประโยคเสมอนะอยู่หลังสุดเลยค่ะ อันเนี้ยก็เหมือนกัน คำกริยานี้ก็คือคำว่า공부하고 있습니다 มีคำว่า go it ถ้าใครที่เรียนแล้วก็จะพอจำได้ว่ามันแปลว่ากำลัง ส่วนคำกริยาก็จะอยู่ที่ข้างหน้าตรงนี้ใช่ไหมคะ เรียน แสดงว่าตรงเนี้ยเป็นส่วนที่2ค่ะ เพราะเป็นคำกริยาแปลเป็นส่วนที่2 ต่อไปค่ะ เราก็จะแปลส่วนที่3ก็คือแปลกรรม เราจะรู้ได้ไงว่าคำไหนเป็นกรรม เราก็ดูที่คำชี้กรรมค่ะ คำชี้กรรมก็คืออึนกับรึนมีอยู่2คำ ซึ่งคำไหนที่มีอึนกับรึนก็คือคำนี้ใช่ไหมคะ ฮันกุกอ คำนี้เราก็จะแปลเป็นส่วนที่3 ถ้าเราได้ลำดับแบบนี้ปุ๊บ ทีเนี้ยเราก็จะมาเรียงลำดับการแปลได้แล้วค่ะว่าชอนึนฉันค่ะ ลำดับที่2บอกว่ากำลังเรียน คำกริยา และส่วนสุดท้ายที่เราแปลก็คือแปลกรรมใช่ไหมคะ ฮันกุกอภาษาเกาหลีก็เป็นส่วนที่3หรือส่วนสุดท้ายในการแปลประโยคก็จะเรียงลำดับการแปลได้ตามนี้นะคะ ต่อไปเนี่ยทีเนี้ยบางประโยคเนี่ยมีกรรมบางประโยคไม่มีกรรม บางประโยคมีประธาน บางประโยคไม่มีประธาน ไม่มีตัวไหน ก็ข้ามไปแปลตัวถัดไปได้เลยค่ะ 한국어를 공부하고 있습니다 ประโยคนี้เนี่ยนะคะ ถ้าเราอ่านประโยคเนี่ย เราตั้งต้นจากการแปลประธานใช่ไหม ดูซิคำไหนนะ มีคำชี้ประธานอีกาอึนนึนอยู่บ้าง เราก็จะเห็นว่าไม่มีเลยค่ะ ในประโยคเนี่ย แต่ที่เราเห็นเนี่ย ถ้าไม่มี เราก็จะไปข้ามไปแปลอะไรคะ กริยา ก็คืออยู่ท้ายประโยคส่วนที่2อยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะ หลังจากนั้นเนี่ย เราก็จะมาแปลกรรม ส่วนที่3 เอาตาม step เนี่ยแหละนะคะ ส่วนที่3 แปลกรรม คำชี้กรรม ก็คือคำว่าอึนกับรึนอยู่ตรงไหนก็อยู่ตรงนี้ แสดงว่าอันเนี้ยเป็นกรรม แล้วก็แปลเป็นส่วนที่3ค่ะ ส่วนที่1ไม่มีข้ามไปค่ะ ส่วนที่2กำลังเรียนค่ะ และส่วนที่3ค่ะ ภาษาเกาหลี ถ้านักเรียนทำตามขั้นตอนตามลำดับแบบนี้เนี่ยนะคะ นักเรียนก็จะสามารถจับจุดในการแปลลำดับได้ ตั้งต้นจากการแปลประธานก่อนเสมอค่ะ ถ้าไม่มีแล้วก็ค่อยถัดไปแปลกริยา แล้วก็ถึงจะไปแปลกรรม บางประโยคอาจจะไม่มีกรรมก็ข้ามไปเลยค่ะ ก็ไม่จำเป็นจะต้องไปแปลกรรมก็ได้ เราก็จะไปแปลกันที่ส่วนอื่นในลำดับถัดไปนะคะ ลำดับถัดไปในการแปลประโยคนะคะ เราก็แปลส่วนที่เหลือจากแปลประธานแปลกริยาแปลกรรม ก็แปลส่วนที่เหลือ ทั้งหมดที่อยู่ในประโยค ซึ่งส่วนที่เหลือเนี้ยเราก็จะเริ่มต้นจากการแปลเวลาก่อน ถ้าในกรณีที่มีเวลาเราก็จะแปลเวลาก่อนนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยก็จะไปแปลส่วนที่เหลือโดยที่แปลจากข้างหลังไปข้างหน้า ประโยคที่อาจารย์ยกตัวอย่างมาอย่างเช่น 일요일에 저는 친구하고 학원에서 한국어를 공부합니다. เราก็จะเห็นว่าในประโยคนี้เนี่ยมีคำชี้เวลาแน่ๆแล้วนะคะ อย่างน้อยตรงเนี้ยเรารู้แล้วล่ะว่าถ้าไม่ชี้สถานที่ก็ชี้เวลา ซึ่งอันนี้เป็นคำศัพท์ที่ถ้านักเรียนทุกคนท่องศัพท์มาก็จะต้องจำได้อยู่แล้วนะคะว่า 일요일 ก็คือวันอาทิตย์ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอันเนี้ยเราสามารถแปลเอาไว้ก่อนได้เลยว่าวันอาทิตย์ค่ะ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะกลับเข้าไปสู่ step ที่เราเคยแปลมา ก็คือแปลประธานกริยากรรม แปลประธานก็ดูคำชี้ประธาน อีกาอึนเนินอยู่ที่คำไหน อยู่ที่ตรงนี้ใช่ไหมคะ แสดงว่าตรงนี้จะเป็นส่วนที่1ค่ะ ในการที่เราจะแปล ต่อไปแปลคำกริยาอยู่หลังสุดเลยค่ะ ก็คือคำว่าคงบูฮัมนิดา อยู่ตรงนี้เป็นส่วนที่2ใช่ไหมคะ ต่อไปนะคะ ก็จะแปลกรรม แปลกรรมก็ต้องหาคำชี้กรรมใช่ไหมคะ อึนกับรึน อ่านประโยคแล้วก็จะเจอว่ามันอยู่ที่ตรงนี้ ก็แสดงว่าตรงนี้เป็นกรรมและเป็นส่วนที่3ที่จะแปล หลังจากนั้นตรงนี้ทั้งหมดนะคะที่เหลืออยู่เนี่ยก็จะเป็นส่วนที่เราจะต้องแปลที่เหลือทั้งหมด แล้วก็แปลโดยการทำไมคะ ข้างหน้าไปจากข้างหลังไปข้างหน้า อ่ะทีนี้เขามาเริ่มแปลค่ะ แปลจากวันหรือว่าเวลาก่อน ก็จะเริ่มที่일요일에วันอาทิตย์ค่ะ ชอ ฉัน แปลประธานเสร็จกริยาคงบูฮัมนีดา เรียนค่ะ ส่วนที่2 ส่วนที่3ที่เป็นกรรมค่ะ ฮันกุกอก็คือ ภาษาเกาหลีค่ะ ต่อไปเนี่ยเราก็จะเห็นแล้วว่าประโยคตรงนี้ที่เหลือเนี่ยมีคำว่าเอซอเป็นคำชี้ สถานที่ใช่ไหมคะ แสดงว่าข้างหน้าตรงนี้ก็จะเป็นสถานที่ ที่เกิดเหตุการณ์อะไรต่างๆขึ้นมา เอซอแปลว่าที่ ชี้สถานที่อะไรอยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะ ก็คือโรงเรียน และแปลจากข้างหลังไปข้างหน้าค่ะ ฮาโกแปลว่า กับ และสุดท้ายที่ยังเหลืออีกหนึ่งคำ ชินกูแปลว่า เพื่อน ถ้าเรียงตามลำดับแบบนี้ค่ะ ประโยคยาวขนาดนี้นักเรียนก็ยังแปลได้อยู่ดี เพราะแปลตาม step แปลตามลำดับ วันอาทิตย์ฉันเรียนภาษาเกาหลีที่โรงเรียนกับเพื่อนนะเห็นไหมคะว่าเราสามารถที่จะแปลประโยคได้แล้วนะคะ ต่อไปนะคะอีกอย่างหนึ่งที่หลายคนจะมีปัญหานะคะก็คือประโยคยาวค่ะ แปลไม่ได้ เพราะจับจุดไม่ถูกมันยาวเกินไป เอาที่อาจารย์บอกประธานกริยากรรมไปใช้ก็ยังไม่ได้อยู่ดี เพราะให้นักเรียนคิดไว้ก่อนเลยนะคะว่าถ้าประโยคยาวๆเนี่ยบางทีเนี่ยมันมักจะมีคำเชื่อมอยู่กลางประโยค ถ้าในกรณีที่ประโยคมีคำเชื่อมค่ะ เราก็จะตัดให้มันสั้นโดยการใช้คำเชื่อมค่ะคำเชื่อมเนี่ยมันก็จะอยู่ที่กลางประโยคเสมอใช่ไหมคะ อย่างเช่น ประโยคที่อาจารย์ให้บอกว่า 한국어는 어렵지만 재미있어요 นะคะ เราจะเห็นแล้วว่าประโยคนี้มีคำเชื่อมอยู่ก็คือคำว่า 지만 ที่แปลว่าแต่ แสดงว่าตรงนี้เราสามารถตัดประโยคได้ค่ะ แล้วเราก็จะมาแปลประโยคในส่วนที่ 1 ตรงนี้ก่อนค่ะ แล้วเดี๋ยวค่อยไปแปลประโยคในส่วนที่ 2 ข้างหลังนะคะ ประโยคในส่วนที่ 1 ค่ะ เราก็จะใช้ step การแปลที่เราเรียนไปเมื่อกี้เนี่ยบอกว่าประธานกริยาใช่ไหมคะ ประธานก็คำชี้ประธานอยู่ตรงนี้ก็แปลก่อน ฮันกุกอก็จะแปลตรงนี้ก่อนว่าภาษาเกาหลี แปลประธานเสร็จคำกริยาอยู่ตรงไหนก็จะอยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะออริออปแปลว่ายาก ต่อไปค่ะคำเชื่อมที่เราเห็นตรงเนี้ยเป็นคำว่าแต่ว่านะคะเสร็จแล้วก็ไปแปลประโยคข้างหลังค่ะ ประโยคข้างหลังเนี่ยก็แปลตาม step เดิมค่ะ ถ้ามีประธานแปลประธาน ถ้าไม่มีไปแปลกริยาค่ะ ในประโยคนี้เราเห็นว่าเหลือแค่คำเดียวค่ะ ประธานไม่มีก็แปลได้เลยค่ะ 재미있어요 แปลว่าสนุกค่ะนั้นจบแล้วค่ะ ประโยคนี้ก็สามารถที่จะแปลได้แล้วนะคะ ต่อไปอ้าวถ้าสมมุติว่ามันยาวไปกว่านี้ อย่างเช่นประโยคข้างล่างเนี่ยอ่านปุ๊บโอ้โหยาวมาก เหมือนกันค่ะ ไม่รู้ว่าจะต้องแปลเริ่มต้นจากตรงไหน อ่านประโยคแล้วลองสังเกตก่อนว่าในประโยคนี้มีคำเชื่อมไหม ถ้ามีคำเชื่อมเราก็จะแบ่งครึ่งประโยคก่อน คำเชื่อมของประโยคนี้อยู่ที่คำว่าซอเห็นไหมคะ ถ้าเห็นประโยคคำเชื่อมตรงนี้ปุ๊บแบ่งประโยคได้เลยค่ะ แล้วแปลประโยคที่อยู่ข้างหน้าตรงนี้ก่อนประโยคข้างหน้าตรงนี้ เราก็จะเห็นว่าแปลประโยคก็เริ่มจากแปลประธานเหมือนเดิมค่ะ แปลประธานหาคำชี้ประธานอีกาอึนนึ่นเจอแล้วอยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะ แสดงว่าอันนี้เป็นส่วนที่1เชชูโดก็คือเกาะเชจู แปลส่วนที่2ค่ะคำกริยาอยู่ตรงนี้ค่ะ คำกริยาเนี่ยมันจะติดกับคำเชื่อมเสมอค่ะนักเรียน เพราะฉะนั้นอันนี้เรารู้ได้เลยว่ายังไงตรงนี้เป็นคำกริยาแน่นอนยูมยองเฮแปลว่ามีชื่อเสียง เหลืออะไรยังไม่ได้แปลก็แปลถอยหลังกลับไปค่ะนอมูแปลว่ามาก ต่อไปคำเชื่อมคำว่าสอ เราก็แปลคำเชื่อมคำนี้ค่ะแปลว่าซอแปลว่าดังนั้น เราก็แปลประโยคที่2ใหม่ค่ะ 사람들이 많이 놀러 갑니다 จับจุดใหม่ค่ะแปลประธานก่อนประธานเจอแล้วค่ะอีกาอึนนึนอยู่ตรงนี้แสดงว่าคนนี้เป็นประธาน 사람들은ผู้คน แปลส่วนที่2คำกริยาอยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะ 놀러 갑니다 갑니다ไป รอไปเพื่อ 놀ท่องเที่ยวนะคะไปเพื่อเที่ยว มานี่แปลจากข้างหลังกลับไปข้างหน้าในส่วนที่เหลือค่ะมากหรือเยอะก็ได้ เกาะเชชูเนี่ยมีชื่อเสียงมากดังนั้นเนี่ยผู้คนก็เลยไปเที่ยวกันเยอะไปเที่ยวกันมากเห็นไหมคะว่าประโยคยาวแต่ตัดให้สั้นแล้วแปลโดยใช้ step การแปล step เดิมที่เราเคยแปลก็จะแปลประโยคออกมาได้แน่นอนนะคะ ต่อไปนะอันนี้เป็นเทคนิคอย่างหนึ่งนะคะในการแปลอันสุดท้ายนะคะก็คือ ปกติเรารู้กันอยู่แล้วนะคะว่าคำกริยาเนี่ยจะอยู่ที่ข้างหลังสุดเสมอเลยของประโยคใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราบังเอิญเห็นว่าคำกริยานะคะมันมาอยู่ที่ข้างหน้าประโยคนะคะหรือมาอยู่ตรงกลางประโยคก็ตามให้เราคิดเอาไว้ในใจก่อนเลยว่าคำนั้นน่ะมันเป็นแค่คำขยายค่ะมันไม่ใช่คำกริยาที่แท้จริงนะคะเพราะว่าถ้าคำกริยาที่แท้จริงมันจะต้องอยู่หลังสุดเสมอค่ะให้จำไว้แบบนี้ เรามาดูประโยคตัวอย่างกันดีกว่าให้เห็นภาพ ประโยคบอกว่า 한국에서 일하는 사람은 한국어를 공부해야 해요 นะคะ หลายคนไปเห็นคำว่านึนตรงเนี้ยเห็นคำว่าอึนอุ้ยตายแล้ว งงละทีนี้งงว่าตกลงคำไหนที่เป็นประธานกันแน่ นักเรียนดูให้ดีนะคะว่าข้างหน้าคำว่านึนเนี่ยเป็นคำว่าอิลฮาถ้าใครจำคำศัพท์ได้จะรู้เลยค่ะว่าคำว่าอิลฮาเนี่ยมันแปลว่าทำงาน แสดงว่าตรงเนี้ยไม่ใช่คำกริยาที่แท้จริงถูกไหมคะเพราะคำกริยาที่แท้จริงต้องอยู่ข้างหลังค่ะทำหน้าที่ขยายค่ะถ้าเรารู้แบบนี้เมื่อไหร่แสดงว่าคำนี้ไม่ใช่คำประธานและเราต้องหาประธานตัวใหม่ก็แสดงว่าประธานที่ถูกต้องอยู่ตรงนี้ค่ะคำว่าอึนชี้ประธานอยู่ตรงนี้และ ซารัมตรงเนี้ยแปลว่าคนใช่ไหมคะ คนทีนี้ข้างหน้าตรงนี้ที่เราเห็นเนี่ยมันคือเป็นลักษณะของการขยายความค่ะ คนที่ทำไม เพราะประธานมีอยู่ตรงนี้เนาะคนที่ทำงานค่ะเอซอที่ฮันกุกประเทศเกาหลีเวลาแปลเราก็จะเป็นแปลลักษณะแบบนี้ใช่ไหมคะ นะคนที่ทำงานที่ประเทศเกาหลี แล้วอันเนี้ยทั้งหมดเนี้ยนะคะคือส่วนของประธานทั้งหมดค่ะ ต่อไปค่ะแปลกริยา กริยาที่แท้จริงต้องอยู่ตรงนี้ค่ะอยู่หลังสุดของประโยคและกริยาอันเนี้ยมีไวยากรณ์ติดมาว่ายาแฮโยที่แปลว่าต้องค่ะ คงบูก็คือเรียน ตรงนี้เป็นส่วนที่1เหมือนเดิมค่ะเราจะยึดที่ประธานเป็นหลักคน ที่ทำงานที่ประเทศเกาหลีเนี่ยส่วนที่2บอกว่าต้องเรียนและส่วนสุดท้ายก็คือแปลกรรมใช่ไหมคะกรรมอยู่ตรงไหนคะอึนกับรึนอยู่ตรงนี้ ต้องเรียนฮันกุกอภาษาเกาหลีก็แสดงว่าทำหน้าที่เป็นกรรมแปลเป็นส่วนที่3นั่นเอง แบบนี้เป็นต้นนะคะ ต่อให้ถ้าจับจุดแบบนี้ได้นะคะเราก็จะแปลประโยคได้อยู่ดีไม่ว่าจะยังไงก็ตามขอให้รู้ว่า กริยาถ้าเป็นกริยาที่แท้จริงต้องอยู่ข้างหลังค่ะเอาอีกตัวอย่างสักหนึ่งประโยคนะสุดท้ายนะคะอย่างเช่นประโยคนี้นะคะเราบอกว่าชอนึน ขึ้นชีบึนซาโกชิปซึมนิดานะคะ เราก็จะเห็นว่าในประโยคนี้ข้างหน้า มีประธานมาให้ในวงเล็บนะคะก็แปลส่วนประธานไปก่อนก็คือ คำว่าชอที่แปลว่าฉันเนี่ยทำหน้าที่เป็นประธาน เพราะอีกาอึนนึนเป็นคำชี้ประธานค่ะ ต่อไปค่ะ เราก็จะไม่แปลกริยาถูกต้องไหมคะ กริยาอยู่ข้างหลังตรงนี้ค่ะส่วนที่2อยู่ตรงนี้มีไวยากรณ์ติดมาก็แปลไวยากรณ์ไปด้วยนะคะโกชิปแปลว่าอยากก็แปลไปว่ายาก ซาก็แปลว่าซื้อใช่ไหมคะเราก็จะแปลประโยคตรงนี้ว่าฉัน อยาก คำกริยาซื้อ ต่อไปค่ะก็ดูว่าประโยคมีกรรมไหม ประโยคมีกรรมก็แปลกรรมเราก็เห็นแล้วว่าประโยคนี้มีกรรมค่ะเพราะคำชี้กรรมอยู่ตรงนี้ อึนกับรึน คำก็กรรมก็คือคำว่าชิปบ้าน ยังไม่หมดเห็นไหมคะข้างหน้าอยู่ตรงนี้ เราก็จะแปลส่วนตรงเนี้ยถอยหลังกลับไปคำว่าขึ้นในที่นี้ก็มาจากคำว่าคือตาที่แปลว่าใหญ่ค่ะ ฉันอยากซื้อบ้านหลังใหญ่นั่นเองนะคะอยากซื้อบ้านใหญ่ก็คืออยากซื้อบ้านที่มันหลังใหญ่เพราะฉะนั้นค่ะ เราก็จะสามารถแปลประโยคได้แล้ว หลายคนอาจจะมองตรงนี้ไม่ออก ไม่เป็นไรค่ะ ขอให้เราแปลประธาน แปลกริยา แปลส่วนที่ 3 แปลกรรมได้ เราก็ยังสามารถแปลประโยคโดยภาพรวมได้อยู่ดีว่า เออฉันอยากซื้อบ้าน อย่างนี้เป็นต้นนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยจนถึงตรงนี้แล้วเนี่ยคิดว่าตอนนี้นักเรียนหลาย ๆ คนก็น่าจะไปจับจุดในการแปลประโยคได้แล้วล่ะนะคะว่าเราจะต้องแปลประโยคกันอย่างไร
ยังไงก็ตามค่ะ สิ่งหนึ่งที่จะสามารถช่วยนักเรียนได้ในเรื่องของการแปลประโยคนะคะ นั่นก็คือเรื่องของการท่องศัพท์ เพราะว่าถ้านักเรียนมีคำศัพท์ในหัวมากพอนะคะ ก็จะสามารถทำให้นักเรียนเอาคำศัพท์เหล่านี้มาใช้ประโยชน์ได้ทำให้นักเรียนสามารถที่จะแปลประโยคได้เร็วขึ้นนะแล้วก็สามารถที่จะแปลประโยคให้เข้าใจมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ ยังไงก็ตามอ่ะลองเอาเทคนิควิธีการนี้ไปลองใช้แปลประโยคภาษาเกาหลีกันดูก็แล้วกันนะคะ แล้วก็ถ้าได้ผลอะไรยังไงนะ ก็สามารถที่จะเอามาคอมเมนต์ไว้ที่ข้างล่างมาแลกเปลี่ยนมาพูดคุยกันได้นะคะ ส่วนคลิปหน้าจะเป็นคลิปเกี่ยวกับอะไรนะ ก็ subscribe กดติดตามเอาไว้ เราจะได้ไม่พลาดนะคะ คลิปที่จะเอามาลงให้จะเป็นเรื่องของไวยากรณ์จะเป็นเรื่องของคำศัพท์อะไรก็แล้วแต่ยังไงก็ลองติดตามคลิปหน้าต่อไปก็แล้วกันนะคะสำหรับวันนี้เอาเท่านี้ค่ะ